อุ๊ย
ชอบไหม
อุ๊ย อุ๊ย สวยจังเลย
จับเอาหน่องเนี่ย
อุ๊ยน่ากินจังเลยขาหมู
ไม่ปล่อยแน่นอน
น่ากินจังเลยขาหมู
ฮะ
ต้องบอกไม่ใจ
โอ้เออใส่หมอต้อง
คุณคุณแม่แบบสวยนะคะ คุณแม่แบบสวยนะคะ
โอ้ ยเบิ่งเบิ่งเอาเอา
หนูเย็นไหมคะลูก
เย็นเพราะมันเป็นตู้เย็น
วัน
ตู้เย็น
คนเอาหน้ามาแตะอันหน้าแม่
มันก็หลาย
จะทำคืน
เอาไปมาเชื่อทำไม ตึงตึงตึงตู้ละเป็นแสน
ย่ายไงหลังตุ่มลงหนีซะละ
ตะตะ
ขาเพิ่นน่ะนะเป็นตะกัด
เดี๋ยวจะหนักก็ลงหลักลงก็แม่นั่นแหละ
ลงกับแม่นะคะรอแม่ก่อนนะรอแม่แม่ก่อน
มีเสือสู้สีอยู่ดิ แต่ว่าเลิกอยู่ได้พนานอ่ะ
บางนี่บ่
ไปแม่ป้าเจ้าไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
โบนะว่ามีสูตรหวายน้ำ
บ่หนาว่าซั่น
แกนั่งก่อนเราลงมันมือ
อ้าวกางเกงขาสั้นมาอยู่
มีอยู่อ่ะข้าสันนะแต่ว่า
อ๋อ
เอาไปให้ดูแม่ก่อนไป
มันมันมันเลิกอยู่ว่าจะส่งสมมติหนู
มาเลิกอยู่ได้
แดดอ่อนจังหน่อยจังอ๋อมันสิเปียกก่อนบ่
มาหาอยู่
ไม่ไม่เอา
สิสิเปียกให้สิเปียกกับลูกแล้ว
ถ้าถ้าแดดอ่อนก็นี่สิไทยสวยอยู่
ลูกเครียดคุยโทรศัพท์อยู่โอเคไหมโอเค
คุณแม่คุณแม่คุณแม่
หนังลายุมอชิซอง
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก่อนนี่
เพิ่นเพิ่นเห็นแม่เพิ่นแต่งตัวสวยเพิ่นดีใจว่าซั่น
ตาหมอ
เออเพิ่นกรีดใส่แม่แหมเห็นแม่ย่างออกมาเห็นแม่สวยกรีด
แม่แพรวชุดสวยมาซ่าน
อีกหน่อยหนูก็ต้องไปเปลี่ยนชุดค่ะ จะได้แมทกับแม่
เอากระซิบตะพูเลย
เอาเอาเอาเป็นอย่างลูก
ชมพู่นึง
ลูกหิวน้ำมาลูกกินน้ำปะไปใส่ไปใส่
เอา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 สิไปหุ่นได้บัดนี้ สิไปหุ่นได้บัดนี้
เย็นเย็นอันคำๆมากพอดีเป็นยางเหรียญไส้หา
ล้วนมันลึกนะกับเบิ่งมันลึกดิ
แม่แล้วน้ำตาลเบอร์กระสินบ่ลึก
คุณพ่อกับคุณแม่
นี่อยู่มองนี่มันอาจจะบ่ลึกดิมองนี่
บ่ลึกนี่
นี่ลงไหนนี่มองนี่
โอ้ยมองนี่เนาะ
นี่ได้น้ำตาลใช้ไม่ดูนี่ลงมานี่
มื้อแรงเขามานั่งแซ่น้ำอยู่นี่แจ๋ว
หนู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 
น้ำตาลร่วมตาลแยกกับพ่อของอะไร
ไปน้ำตาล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 
พี่นุซี่ยายจ้ะน้องเหรอเพราะว่าเพราะว่ามาอยู่ในนั้นอะไรคุณนิวซี่
อันนี้ไทยให้ตัวนี้
พี่นุชเดี๋ยวหนูไปทำให้
ไทยที่นี่อย่าง เออได้ได้ไทยคู่กัน
พี่ไปใช่พี่ไปใช่
ตาตีไม่กลัวน้ำเลยบ่ยานจ่ามาก
จ้าพี่เอ๋
ดีคือว่าเปลี่ยนชุดจังทายคู่กัน
ต้องเดี๋ยวดิดิ
อืมเปลี่ยนชุดอันนี้มันอันคือกันจังทายคู่กัน
ไหนล่ะคะคุณสีชมพูบอก
<laughs>
ก็ไม่เห็นหรอกก็ภาษาสื่อจริงนะ
สามพันสองจ้า เอาไหลก่อนมูเนาะ
เลิศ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  หุ่นนางแบบเพิ่นกำลังแอก
สวยงามมากค่ะ
นางแบบกำลังแอคท่าอู้
นั่งแบบบ่มีดากปัจเจ้าแฮงบ่มี
บ่มีอย่างนี้
ว่าเลยบ่มีดากปัจเจ้าแฮงบ่มี
แม่มีบ่
ซุ่มบ่มีดาก
บ่มีคือกัน
ฮะ
แม่เขาไปเบิ้งข้างในขุดลึกเลย
พี่
น้ำตาลเอฟซีว่าจะเห็นน้องน้ำตาล
ลูซี่มาถ่ายรูปให้พี่
ค่ะขอโทษด้วยนะคะขาแตกค่ะ
ลูซี่
ขาแตก ก็แตกเร็วเถอะหนู
ขาหนูแตกเพราะหนูอ้วน
น้ำตาลยังอายคะเตียงประกาศ
ขาแตกลายค่ะ
ขาแตกจริงๆใครๆเขาก็รู้
ตอนนี้มีนางแบบอยู่สองสาวนะคะ นางแบบสีชมพูอยู่สองสาวนะคะ
จัดเขียนหน่อยก็เขียน
เรื่องตัวเองทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อันตอนนี้มีแต่อันมีอันตะครอบครัวจะฟ้องจ้ามีแต่ครอบครัวเราเลยค่ะ
อันนี้เราเหมาเลยค่ะ เหมาแบบส่วนตัว
แบบส่วนตัวจ้านี่แบบบ้านพักกับส่วนตัว
อู้
นี่ตาคู่มาสั่น
อู้
แม่เขียวคนเว้ยปืนหนูประกาศลูกนี่มันลึกเกินไปทุกคน
เอากระเด็นเสือดูสิ
ว่ามันลึกอุ้ยไม่
มันจะลอยตัวหนู
นั่งแล้วลูกบ่ขึ้น ตกน้ำซะล่ะ ตกน้ำตุ้มตั้มซะล่ะ
สองน้องต่ำเขียวโคตรเจ็บเลย
นี่ตาเหี้ยเหี้ยนี่เลย
อันนี้ตาเจ็บมากเลยนะลูก
เสียวแม่เสียวแม่
โอเคโอเคมามา
เขาอยากถ่าย
โอเคถ่าย
คนอยากถ่ายกับแม่ เอาถ่ายด้วย
ยิ้มค่ะ
ยิ้มสิคะ
เอ๊ปั๊บแปะ
โอเคโอเคได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวพี่แพรวไปตอบ
โอ้
ไปเล่นน้ำกันไหม
ป้าเจ้ากล้องไม่ค่อยชัดมาสั่น
อ่ะ
โอ้ย
เย้
อยู่ที่เน็ตมันก็ชัดแน่
นาริตะ
ชัดอยู่
สวยดูนะ
เน็ตมันไม่ไอ้นี่หรือเปล่า
น้ำเขาจะเล่นน้ำยกมือขึ้น น้ำตาลน้ำตาลมาหยอกน้องหน่อยเร็ว
มันเป็นน้ำพวกเอฟ
น้ำตาลใครจะเล่นน้ำใครจะเล่นน้ำเย้
เดี๋ยว
เย้เล่นน้ำเย้
อ๋อ ทางนี้มันย้อนแสงก็เลยมัว
แม่มึงท่าผมดี
ป้าเตรียมตัวเล่นน้ำลูก
ลงน้ำลงน้ำลงน้
ค่ะป้ามีหลายของค่ะแบบแบบบ้านของบ้านหลายของเนี่ยเพราะว่าเป็น
หมดเลย
กินหอดเมียค่ะกว่าสันลูซี่บอกว่ากินหอดเมียแล้วล่าสุ
ำเว้ยคักเนาะ
ดีไง
หมอเมียนางเครื่องมาจ้า
เออเอามาเอามาเดี๋ยวลงกัน
เราต้องไปปรับเมียขึ้นอีกนี่มันพอดีเลย
ได้
อุ้ยสวยเลยนะ
สวยมาก น้ำตาล น้ำตาลไปหยิบโทรศัพท์
เอาตอนนี้มองก็ยังไม่ได้งามปฏิบัติเบิ่งที่ละ
ที่ที่วางอยู่ตรง
อุ้ยสวยหมด
ก็เลยงามน้องหนวดโอ้
<laughs> โอ้ย
เย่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 เย
โอ้ยหนูอยากสวย่บ้างอ่ะ
เอาลูกแก้วจะไปซื้ออันสุดอันนั้นบ่สุดเล่นน้ำบ่
เออ
ส่งอันนั้นดิ
อ๋อหนูใส่ชุดที่หนูซื้อกับป้าเจ๋วก็ได้ตัว
อุ้ยบอสสวยมากเด้อ
เอามาอยู่ได้น้ำตาล
เนาะถ้าใส่ชุดนันดินกันอะไรได้เหรอ
บ่ได้เขาต้อง
ใส่
ชุดไหน
ใส่เสื้อเขาเขาต้องใส่ข้าวสารใส่เสื้อสี
กางเกงขาสั้น
เดี๋ยวยายจะ
ขาว
ไม่ใส่แล้วค่ะ
ไปเปลี่ยนชุด เดี๋ยวยายไปเอาชุดสี
ขาสั้นหนูมีไหม
ไปซื้อเสื้อขาวไป
ขาหนูเต็ง
หนูต้องไปซื้อเล็กกิ้ง
ซื้อเซเว่นก็ได้
เดี๋ยวยายไปเอาชุดสีชมพูมาใส่
เล็กกิ้งขายาวน่ะ มันจะใส่เล่นน้ำได้
นะจ้า
ไปซื้อน้ำกันจะไปซื้ออยู่เนี่ย
ก็ไปซื้อเอาก็ได้
แต่กางเกง
ชุดชุดอ่ะบักลายหนึ่ง
เขาบอกเอามาอยู่อาจจะมาจากได้อัน
เครื่องนี้มันไม่ขึ้นหรอ
เสื้อสีขาวเสื้อเสื้อยืดสีขาวมาใส่ไหมเพราะว่าเสื้อยืด
หนึ่งสอง
อ๋อ
สีขาวนู่นบ่ได้เอามานำเลย
เดี๋ยวยายไปเปลี่ยนชุดสีชมพูดี
อุ้ยทำไมทารีสวยจังลูก
เดี๋ยวชัดเดี๋ยวเบอร์ว่าสั่น
กว่านะคะ จุ๊บจุ๊บอ่ะ bye bye ก่อน
บ๊ายบายก่อนค่ะ
โอ้ยขา
bye bye จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สั้นเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะค่ะสนะ
บ๊ายบาย
เอาไว้ให้แพ้วเผาได้
บ๊ายบายแล้วอ่ะ
อยากเล่นน้ำ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ bye bye
เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะสนะเดี๋ยวมัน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 เบอร์เดี๋ยวมาเรียกมาไล่ไหมเดี๋ยวเอาไว้ให้แพ้วเผาไล่เนาะจ้ะ
เจ้าน้อยคุณแม่กับสีไลจ้า
เดี๋ยวคุณแม่ไล่จ้าเดี๋ยวปะจะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
เอาเจ๋ว มันข่างไหม
อะไรอ่ะ เอาค่ะอีกแล้วอ่านคืออาหารดีแท้
ข่างไหม
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์